สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้ลุงต๋อมว่าจะมาทำบ๊วยดอง ก็มันเป็นช่วง 1 ปีจะมี1ฤดูกาลนะครับก็คือช่วงกุมภามีนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่บ๊วยออก ผลผลิตนะครับให้ลูกมาแล้วบ้านเราเนี่ยก็มีเยอะทางภาค เหนือนะครับเชียงราย เชียงใหม่หรือแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยที่อยู่แถบภูเขาเหนือเนาะมันก็จะ ราคาก็จะออกมาน่าซื้อนะครับช่วงนี้ไม่ต้องไปรอสั่งซื้อจาก เว็บต่างประเทศที่โดนหลอกไปนะครับแล้วแต่ว่าคนที่จะซื้อก็ขอให้เลือกเลยแล้วกันดูลุงต๋อมได้มาครับเนี่ยเป็นลูกสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ กลิ่นหอมด้วยนะครับกลิ่นหอม แต่ว่ารสชาติก็เนี่ยมีเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานแต่มันก็หอมอยู่นะครับ ก็เลยลุงต๋อมว่าจะทำเป็น บ๊วยดองเหล้านะครับเห็นหลายๆคนทำในคลิปแล้วของอย่างของคนญี่ปุ่นเขาก็ทำนะทำไว้หลายๆปีแล้วก็ มาดื่มเป็นของฝากเงี้ยก็ได้หรือเป็นเอาไว้ดื่มฉลองเงี้ยก็ได้นะครับ ลุงต๋อมก็เลยทำเป็นโถเก็บไว้พอดีอย่างไปเห็นเนี่ยที่อยู่ในห้างนะครับถ้าอยู่ในห้างเนี่ยถ้าเราไปซื้อบ๊วย ดองเหล้าที่อยู่ในห้างก็ขวดหนึ่งก็ หลายบาทอยู่เหมือนกันเนาะหลักพันก็มีนะครับ มันก็จะรสชาติดีด้วยนะครับกลมกล่อมแล้วก็หอมทีนี้ วัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างก็จะมีแค่บ๊วยแล้วก็น้ำตาลกรวดกับ เหล้าขาวบ้านเรานี่แหละแล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนก็ไปเอามาใช้ก็ได้นะครับว่าติดใจในรสชาติของเหล้าขาวตัวไหนหรือจะเป็นโซจูหรือเหล้าตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบก็มาดองไม่มีสูตรตายตัวอะไร ขึ้นอยู่กับความชอบความหวานชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่น้ำตาลตามใจชอบทีนี้เป็นครั้งแรก <laughs> ลองหมักลองดองไว้แล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยชิมเนาะแต่ถ้าไอเนี่ยไอที่ได้มาชิมแล้วเนี่ยนะครับอร่อยมากนะครับรสชาติดีมากกลมกล่อมเลยแหละ อ่ะมาดูว่าทำยังไงบ้างครับกับมือใหม่หัดทำบ๊วยดองเหล้านะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาทำความสะอาดก่อนนะครับลุงต๋อมสั่งซื้อมา ในราคากิโลกรัมละ88 บาทช่วงนี้ราคาถูกมากซึ่งมันเป็น ต้นๆของฤดูกาลเนาะประมาณกุมภานะครับแล้วก็จะมีต่อไปเรื่อยๆถึงมีนานะครับหากว่าเพื่อนๆซื้อได้ช่วงนี้ก็จะดีนะครับปีหนึ่งก็จะมีฤดูกาลเดียวนี่แหละที่เราจะทำ เหล้า บ๊วยดองเหล้านะครับได้ลุงต๋อมเอามาก็เขาแพ็คมาอย่างดีนะครับใส่ ตัวกันกระแทกมาด้วยเป็นกระดาษนะครับกระดาษฝอยๆทีนี้ ก็มาคัดกระดาษออกแล้วก็มาล้างครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับสัก2รอบเพราะว่ามันจะมีฝุ่นมี เศษใบอะไรพวกนี้ติดมาบ้างนะครับก็เก็บออกให้หมดนะครับ จะได้สะอาดสะอาดก็เอามือ แบบนี้นะครับทำแบบนี้ ซัก <laughs> ซักล้างนะครับให้สะอาดหน่อยมันจะมีฝุ่นมีเห็นน้ำขุ่นๆอยู่นะครับก็รอบแรกลุงต๋อมก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็เอา เอาขึ้นไป เก็บไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอาน้ำทิ้งนะครับ น้ำที่มันสกปรกเนี่ยทิ้งแล้วเดี๋ยวก็เอามาล้างอีกรอบหนึ่งครับ ตรงขั้วเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับเห็นขั้วดำๆไหมครับอันนี้เราก็ต้องเอาออกเหมือนกันตอนที่เราจะไปดองเนาะเนี่ยครับ มันจะได้ไม่เป็นเชื้อราในน้ำหมักน้ำดองของเรานะครับ ทำให้มันสะอาดที่สุดอันไหนที่มันเน่านะครับลูกที่เน่าเราก็เลือกออกขัดทิ้งเลยนะครับตรงไหนที่มันมีแผลไม่สวยเงี้ยก็เอาออก มันจะได้สะอาดสะอาดเนาะเราทำกินเองนะครับทำดื่มเอง อันนี้คือรอบแรกนะครับที่ได้ก็เนี่ยสะอาดแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปคัดลูกที่ไม่สวยทิ้งอีกทีหนึ่งมันอาจจะมีลูกที่สุกเกินไปหรือลูกที่เน่าอย่างเงี้ยนะครับ มีรอยเจาะมีแมลงแทะอย่างเงี้ยนะครับก็เอาออก อันนี้คือรอบแรกที่ล้างน้ำสะอาดนะครับก็เริ่มสวยแล้ว <laughs> เห็นสีผิวนะครับสวยมากเลยคนที่แปรรูปเก่งๆเนี่ยเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับเอาไปทำเป็น แยมอย่างเงี้ยก็ได้แยมบ๊วยนะครับหรือว่าทำเป็น บ๊วยดองเค็มนะครับเอาไว้ทำประกอบอาหารอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่งราคาก็จะสูงอยู่นะครับทำบ๊วยดองเค็มแล้วก็ หรือว่าจะไปทำเป็น แช่อิ่มอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเป็นบ๊วยดองสามรสอย่างเงี้ยก็ได้หรือเอาเป็นผงทำเป็นบ๊วยแห้งๆนะครับ ผงแห้งเอาไว้เป็นเครื่องปรุงนะครับอย่างอื่นเอาไปไว้แช่ฝรั่งอย่างเงี้ยนะครับฝรั่งแช่บ๊วยอย่างเงี้ยก็ได้นี่ลุงต๋อมล้าง2น้ำแล้วนะครับ เพื่อให้มันสะอาดเนาะเราทำให้มันสะอาดที่สุดจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของเชื้อราไปเกิดบนน้ำดองเหล้าของเรานะครับ เหล้าที่ใช้เนี่ยเป็นเหล้า40 ดีกรีนะครับแรงมากก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับว่าชอบยี่ห้อไหน ช่วงน้ำที่2ที่เอาขึ้นมาเนี่ยนะครับลุงต๋อมจะให้มันสะเด็ดน้ำก่อนก็คือพยายามให้มันแห้งถ้าดีก็คือให้ผึ่งลมนั่นแหละนะครับ ให้มันแห้งๆหน่อย แต่ว่าแห้งเร็วอยู่นะครับเปลือกเขาไม่ได้อมน้ำไม่ได้อุ้มน้ำนะครับ รอบที่2นี่ก็สะอาดแล้วนะครับน้ำสังเกตดูน้ำนี่น้ำใสสะอาดแล้ว ก็พร้อมที่จะไป ผึ่งให้แห้งเลยเดี๋ยวไปดองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับต้องไปเก็บไอ้เศษ รอยที่มันเป็นรอยดำๆครับพวกนี้ควรที่จะเก็บออกนะครับแล้วก็ตรงจุกตรงขั้วของ ลูกบ๊วยเนี่ยนะครับมันจะมีขั้วติดมาด้วยขั้วดำๆนิดนึงบางอันก็จะเป็นเศษฝุ่นอย่างเงี้ยนะครับดำๆหรือเศษ ใบนะครับพวกนี้พยายามเอาออกให้มันสะอาดที่สุดนะครับเราจะได้ เหล้าดองบ๊วยที่คุณภาพดีๆเนาะ เก็บไว้เป็นของฝากก็ได้นะครับถ้าคนไม่ชอบดื่ม หรือว่าคนจะเอาไว้ดื่มเพื่อเจริญอาหารอย่างเงี้ยนะครับวันละนิดละหน่อยวันละเป๊กอย่างเงี้ยก็ได้ เอาไปผสมเครื่องดื่มอย่างอื่นก็ได้นะครับ สวยแล้วนะครับ อันนี้คือล้างแล้วให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วนะครับ สังเกตเห็นจุดดำๆอยู่ตรงขั้วอยู่นะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเอา ออกกัน <laughs> ต้องเอาออกทีละเม็ดออกทุกเม็ดเลยนะครับผมทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบ ที่ง่ายที่สุดก็ใช้เนี่ยครับไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันเล็กๆเนี่ยนะครับเขี่ยออกนะครับสะกิดออกนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยจุดดำๆพวกนี้นะครับเขี่ยออกให้หมดเลย ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลุงตอมจะทำแยกใส่ไอ้ภาชนะอีกอันนึงไว้นะครับ มันจะได้จำได้ว่าอันไหนทำไม่ทำ ตอนที่ทำไปเนี่ยครับสังเกตว่ากลิ่นหอมเนี่ยก็เริ่มโชยออกมาแล้ว แรกๆเนี่ยมันยังเห็นเป็นยังไม่สุกมากนะครับ ช่วงแรกวันแรกที่เอามา แต่พอมา ไว้ค้างคืนแป๊บเดียวนะครับเขาเริ่มที่จะสุกแล้วก็สุกเร็วมากนะครับบ๊วยนี่สุกเร็วมาก นี่นะครับ ทำแยกไว้เรื่อยๆก็จนครบเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไป ดองเหล้าครับ ในการดองเหล้าบ๊วยเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลครับลุงตอมใช้ น้ำตาลกรวดนะครับ rock sugar เป็นน้ำตาลจากน้ำอ้อยจากอ้อยธรรมชาตินะครับ ก็ ถุงละ 35 บาทลุงตอมซื้อมานะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบความหวานมากน้อยเท่าไหร่ก็ใช้ตามสบาย โถนะครับ โถแก้วที่ได้มาก็ล้างให้สะอาดนะครับ คว่ำก่อนให้มันแห้งๆนะครับ แล้วก็เอาบ๊วยที่เรา เก็บจุกดำๆนะครับ มาบรรจุเลยนะครับ เอาออก พวกจุกดำๆหรือว่ารอยมันมีแมงเจาะเงี้ยคัดทิ้งนะครับ ลูกไหนเน่าก็คัดทิ้ง เอาเฉพาะลูกสวยๆนะครับ มาจัดเรียงไว้ในโถแบบนี้แล้วก็ ใส่ น้ำตาลกรวดนะครับ เป็นก้อนเล็กๆเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะครับ แต่ลุงต๋อมไม่ได้ชั่งน้ำหนักไม่ได้กะปริมาณนะครับ ก็คิดว่าเอาไว้ประมาณนี้แหละ ก็ คิดว่าเนาะ <laughs> ช่วงที่ชิมมันน่าจะโอเค เพราะว่าไอ้ตัวน้ำตาลมันจะช่วย ไปกลบความเปรี้ยวนะครับ ความเปรี้ยวของลูกบ๊วยนะครับ เพราะว่าบ๊วยนี่จริงๆแล้วมันเปรี้ยวมากนะครับ มันเปรี้ยวมาก แต่เราก็อยากได้ความเปรี้ยว กับความหอมของเขาเนี่ยมาไว้ใน เครื่องดื่มของเรานะครับ เรียกว่าวิธีสกัดข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวน้ำตาลตัวนี้จะให้ความหวานได้ดีนะครับ ใครจะทำกลมกล่อมมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละนะครับ สูตรใครสูตรมันเนาะ แต่ลุงตอมก็เป็นมือใหม่ครั้งแรกนะครับ หัดทำไปดูใน YouTube เห็นคนอื่นทำก็เนี่ยอยากทำบ้าง เพราะว่าเราได้มีโอกาสไปชิมของที่เขาวางขายนะครับ มันแพงมาก แล้วมันอร่อยนะครับ ก็เลยเอามาทำลองดูนะครับ แล้วเป็นช่วงนี้นะครับ ผลผลิตทางการเกษตรมันออกมาเยอะเนาะ ใครที่มีผลไม้อื่นๆที่มันดองแล้วมันอร่อยเงี้ย ก็แนะนำลุงต๋อมมาได้นะครับ หรือว่าบอกเพื่อนๆได้ว่าอันนี้ก็น่าจะเอามาทำนะ อย่างเช่นเห็นโชจูเขาทำสูตรสตรอเบอรี่หรือสูตรส้มอะไรเงี้ยนะครับ กลิ่นส้มเขียวหวานอะไรเงี้ยเขาก็ทำหลายๆอย่าง มันก็ เป็นการแปรรูปเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตรเราได้เนาะ บรรจุไปเรื่อยๆอันนี้โถที่3แล้วนะครับลุงต๋อมก็ใส่เข้าไปประมาณนี้ปล่อยให้ มันมีช่องว่างด้วยนะครับเพื่อจะให้อากาศหายใจเนาะอย่างน้อยมันถ้ามันเกิดแก๊สขึ้นมามันจะไม่ได้ระเบิดนะครับ ฝาจุกแม้ว่าเราจะปิดไว้อย่างดีที่ขวดก็อย่างนี้แต่ว่าถ้ามันเกิดแก๊สเยอะๆมันอาจจะเกิดการระเบิดได้ก็ปลอดภัยไว้ดีกว่าเนาะ ให้มันเหลือช่องว่างไว้เป็นช่องอากาศหายใจด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใส่ไว้แล้วเดี๋ยวก็ เท เหล้าลงไปเพื่อนๆชอบเหล้ายี่ห้อไหนก็ ใส่ได้ตามใจชอบนะครับลุงต๋อมไปเจอ อันเนี้ยเขาบอกว่ามันน่าจะหอมก็ลองดูนะครับเอามาเทสดู เทใส่ลงไปเลยนะครับให้มันท่วมตัว บ๊วยนะครับแล้วก็ให้ เดี๋ยวพอมันปริ่มๆหรือท่วมน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวตัวน้ำตาลเขาจะค่อยๆละลายแล้วก็ ร่วงลงไปข้างล่างเองนะครับไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นโถขนาดเล็กนะครับลุงต๋อมไปซื้อมาจากโกบอนเฮาส์ครับก็ ตอนแรกว่าจะไปหาที่ DIY เนาะแต่ว่า DIY มันไม่ได้อยู่ใกล้บ้านครับมันต้องออกไปอีกอำเภอหนึ่งถ้าไปเจอโถที่ DIY นี่สวยมาก <laughs> เคยไปเจอแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ซื้อมาไว้นะครับแต่นี่ก็ไปได้ที่โกบอนเฮาส์มาโถแบบนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆได้ไปร้าน20 บาททุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็พอจะมีอยู่นะครับโถพวกนี้ไม่แพง อย่างซื้อมาตัวนี้นะครับชุดหนึ่งก็159หรือ160 บาทประมาณนี้นะครับ3โถเป็นฝาล็อกอย่างดีเลยนะครับปิดได้แบบแน่นหนาเลยนะครับเนี่ยล็อกไว้แบบนี้คลิกเลย ก็เอาไว้สัก เห็นคนที่ทำนะครับเขาบอกว่าใส่ไว้สักปีหนึ่ง <laughs> มันจะอดใจได้ไหมเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเผื่อว่าถ้ากลิ่นมันหอมๆแล้วมันรสชาติมันได้ก็เดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากให้ดองไว้ข้ามปีนั่นแหละมันจะได้รสชาติกลมกล่อมดีนะครับนี่นะครับผลงาน3กระปุกแรกครับ จะเก็บไว้สัก1ปี <laughs> แต่ว่าเห็นเพื่อนๆอยากชิมแล้วเดี๋ยวก็ถ้ามันพอได้ก็เดี๋ยวไปฝากเพื่อนๆนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลืออีกเยอะอยู่นะครับลุงต๋อมก็จะทำต่อ เป็นโถใหญ่นะครับโถใหญ่นี่ ตัวนี้โถตัวนี้ใหญ่มากนะครับ <laughs> เกือบขนาดเท่าตัวลุงต๋อมเนี่ยนะครับไปซื้อมาที่ร้าน ทุกอย่าง20 บาทนะแต่โถนี้มันราคา250 บาทนะครับ250 บาทโถใหญ่มาก ก็ดองได้เยอะเลยนะครับก็ที่เหลือนี่ลุงต๋อมก็ใส่ไว้เลยนะครับดองในโถนี้แหละ เก็บไว้ข้ามปีแล้วเดี๋ยวถ้า มีโถมาเพิ่มก็จะแยกแยกแยกไปอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามี เหล้าอันไหนที่มันเพื่อนๆได้ทำแล้วมันถ้ามันรสชาติดีก็แนะนำลุงต๋อมมานะครับ <laughs> จะได้ทำตามแล้วเอาไว้นะครับเอาไว้หลายๆโถเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยว่าสูตรไหนมันจะเด็ดสูตรไหนมันจะดี <laughs> ก็ผลผลิตทางการเกษตรเนาะช่วงไหนที่มันราคาตกต่ำอย่างเงี้ยเราเอามาแปรรูปแบบนี้แหละนะครับอันไหนหาได้ ก็ทำเก็บไว้นะครับจะได้ มีกินตลอดทั้งปีนะครับมีใช้ตลอดทั้งปี ส่วนน้ำตาลเนี่ยโถใหญ่ในลุงต๋อมใส่เยอะหน่อยนะครับก็หวังว่ามันจะได้รสชาติที่ รสหวานกินง่าย <laughs> รสหวานกินง่ายนะครับเอารสกลมกล่อมแต่ว่าตอนไปดื่มจริงๆเนี่ยมันต้องผสมอย่างอื่นแหละลุงต๋อมว่าเนาะมันจะได้แบบ ไม่หนักเกินไปว่าตัวที่ใช้เนี่ยก็คือ เหล้าขาว40ดีกรี สุรา40ดีกรีนี่แค่แบบจิบนิดเดียวเป๊กเดียวนี่ลุงต๋อมก็แบบหน้ามืดแล้วนะครับวินละ จะแบบหน้าแดงแล้วนะครับ แบบนี้หอมอยู่นะครับหอมอยู่ขวดนี้หอมอยู่ กลิ่นดีอยู่นะครับ แต่คนที่ชอบ ที่เป็นเหล้าของเกาหลีอะไรเงี้ยเป็นโซจูอะไรก็ดองได้นะครับเพราะว่าลุงต๋อมเห็นที่ห้างสะดวกซื้อเนาะมันก็จะมี โชจูกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้มหรือกลิ่นลูกพีชอะไรเงี้ยนะครับแอปเปิลอะไรไม่รู้มันหลายๆอย่างเนาะเขาก็ทำได้เขาแปรรูปได้ครับแล้วเขาเพิ่มมูลค่าได้ บ้านเราเนี่ยถ้าอันไหนมันเอามาแปรรูปมาทำอย่างนี้ได้ก็น่าจะทำนะครับ แต่มันมีติดขัดเรื่องกฎหมายแค่นั้นแหละเขาไม่ให้เราขายเนาะมันยากอยู่ งั้นเราก็ทำเป็นของฝากก็ได้เนาะไม่ได้ขาย <laughs> ไม่ได้ขายนะครับ ทั้งขวดแดงขวดเขียวตัวนี้ลุงต๋อมผสมกันแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะตีกันหรือเปล่าเนาะ สองสูตรเลย เขย่าเขย่านิดหน่อยครับ ให้มันน้ำตาลลงไปข้างล่างครับมันจะได้ไปละลายนะครับ จะช่วยให้เขา ซึมเข้าไปในเนื้อบ๊วยจะได้รสชาติดีขึ้นเนาะนะครับ อันนี้โถใหญ่ครับยังใส่ไม่หมดนะครับเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆก็ คงจะปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ถ้าจะให้ดีก็คือใช้ถุงพลาสติกคลุมรอบนึงก่อนนะครับแล้วค่อยปิดฝาแน่นๆกะว่าไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้แอลกอฮอล์มันระเหยออกครับ ก็สรุปแล้วผลงานที่ได้เนี่ยนะครับก็จะมีขวดกระปุกแบบนี้ที่ลุงต๋อมทำไว้นะครับนี่ขนาดนี้3กระปุกนะครับ3กระปุก 3กระปุกนี้เลยแล้วก็โถใหญ่ๆโถใหญ่ๆโถนี้อีก1โถนะครับ เก็บไว้เป็นปี <laughs> เห็น ช่อง YouTube ที่ของญี่ปุ่นเนาะเก็บไว้แบบ 2-3 ปีเงี้ยก็ยังรสชาติดีอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองแช่ไว้ดู ก็ยังเหลืออีกนะครับนี่ยังเหลืออีก นี่ เดี๋ยวจะไปทำเพิ่ม วันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจบอกว่ายังดูอยู่ก็ดีใจแล้วนะครับวันนี้ลุงต๋อมลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ